ไม่มีเลยนี่
ถอยมาหน่อยเทนมาหน่อยรถรถออกที่นะเทนมาหน่อย
พี่กำนันร้านเคยจะบอกว่า
เออทำไม
เออ
ไหนอ่ะอ่าไหนโอ้โหแล้วเขาเตะขวามาไม่บังเลย เออมวยเนี่ยมันต้องบี้ติดบี้ติดบี้ติด เพราะสภาพเราดีกว่าเขาบี้ติดบี้ติด เออแต่เมื่อกี้ไม่หยุดนะถ้ายกห้าหยุดนิดเดียวนะ
แพ้เลย
เรียบร้อย
เป็นเรื่องเป็นเรื่อง
ราคาก็ลอยแล้ว
เพราะเพราะที่ทำท่าจะออกมาเต้นเนี่ยเขาเป็นต่ออยู่ห้าหนึ่งสามหนึ่งอ่าดีใจด้วยแล้วมีอัดฉีดไหม
อ่ะ
ไม่มีเลย
ไอ้อย่างวะ
แต่มีก็ต้องมีกันในหัวเนี่ยอาจจะให้
อ่ะ
ทั้งทั้งไทย
ทีหลัง
เออ
ทั้งอีสานมาพร้อมกันหมดเลย
เออ
นี่อย่างวะ
ไอ้อย่างวะอัดฉีดไม่มีมวย
เขาบอกว่าเรื่องกระดูก
เอ้า
เออ
แข็งโป๊ก
เออ
ขนาดในหัวบอกกระดูกแข็งโป๊ก
เอาเป็นไงบ้างวันนี้เอ๊ะ พี่กำนันร้านก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเราหยุดเมื่อไหร่เนี่ยเป็นเรื่องวันนั้นถูกต้องไหมโอ้โหวันนี้เดินทั้งห้ายกเลยอ่ะ มันเป็นยังไงบ้างเอาเกมมันเบียดเป็นไงเอาบอกหน่อย
ก็ เขาฝีมือดีเราก็ต้องเดินให้ติดตัว
อะไรนะ
เขาฝีมือดีกว่าเราก็ต้องเดินให้ติดตัว
โอ้ต้องเดินให้เกียรติอ่าแล้ว
แล้วระแวงศอกด้วย
ต้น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 เป็นยังไงบ้างเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ต้นก็ ไม่มีอะไรมากเตะขาอะไรกันเฉยๆครับ
เดินปวดเข่าอยู่เหมือนกันนะ มาแหมปลายๆเนี่ยประมาณช่วงยกสามยกสี่เนาะเกิดอะไรขึ้น
ก็ โดนศอกเลยระแวงหน่อยเวลาเข้า
แต่แต่ยกไหนเนี่ย
เริ่ม
แตกได้ยกสองยกสาม
เอ้ย
ยกสามนะ
ยกสามเปล่า
ตอนช่วงมีตำ
จำไม่ได้เหมือนกัน
ตอนนี้มีตำหนิเนี่ยเลือดไหลตอนนั้นตกใจบ้างไหม
ได้สองสาม ก็ ไม่ตกใจเท่าไหร่ครับแต่ระแวงนิดนึง
ระแวงว่าอะไรฮะ
เวลา ระแวงแบบเข้าไปเข้าทางศอกเขา
อ่าพูดถึงยกที่สี่นิดนึงช่วงปลายๆได้หมัดอยู่เหมือนกันนะ เออตอนนั้นเห็นได้อาการเขาเป็นไงบ้างตอนนั้นรู้สึกชื่นใจยัง
ก็ชื่นใจมาหน่อยได้พี่เขาหมื่น
แล้วยกสุด
เขาชนะ
ยกสุดท้ายเป็นยังไงบ้างฮะ
ยกสุดท้ายก็ เขาเป็นต่ออยู่นิดนึงครับก็ ก็ต่อยไปรอดูด้วยว่าพี่เลี้ยงจะให้ต่อยหรืออะไร ต่อยไประแวงดูมุมไปด้วย
ครบยกมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเราเดินทุกยก
เออพอกรรมการหันมาชูมือให้เราเป็นไงบ้างความรู้สึกตอนนั้น
สะใจครับก็ แตกด้วยแล้วที่กลับมาชนะได้ครับ
อ่า
เอาต้องถามคนนี้อีกทีหนึ่งมันเป็นยังไงวันนี้มันบีบหัวใจยังไงเอา
มันนั้นมันก็ เรายอมรับว่ากระดูกเราเป็นรองเยอะนะ
กระดูกเป็นรองแต่ความแต่ร่างกายเราไม่เป็นรองใช่ไหม
ใช่ใช่คือคือความประสบการณ์บนเวทีอ่ะ
อ่า
เพชรนาคายังเป็นรองเขาเยอะ
โอ้
ขนาด ขนาดลูกพี่ผมนายหัวยังไม่กล้าเล่นเลยคิดดูดิขนาดผมบอกว่าซ้อมดีนะ
มัน เออเออ นี่มองไฟนี้ผ่าน ผ่าน ผ่านคู่ชกที่ระดับถือว่าเก๋าเหมือนกันเนี่ย
เขาค่อยๆเป็นค่อยไปเพราะว่าเขายังต่อยไม่เยอะคนนี้
อ๋อแล้ววันนี้ลูกชนะเขาลูกไหนเอา
ชนะก็ลูกแข็งแรง
แข็งแรงและเดินด้วย
นะแต่ยังขาดความดุดันไปนิด
ปลายยกสี่เนี่ยไปได้หมัดเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
ในหัวหมดยกสี่เป็นรองประมาณ ห้าช่วงตัวของช่วงตัว
นั่นแหละผมผมผมยังงงเลยเดี๋ยวได้ปลายยกอย่างนั้นยังยังเป็นรองที่เป็นรองนะผมเห็นแล้ว ทางนู้น อัจฉริยะเข้าไป
อ๋อพี่อัด
เออไอ้บาสเข้าไปผมคิดแล้วราคาเย็ดแม่วิ่งแล้วมึงต้องต่อยยกห้าไม่ยอมนะ
อ่าอาฮีโร่ สั่งน้องต่อย
เออ ใช่ยกห้าต้องเดินแลกไปเลยเพราะว่าราคามันแปลกๆแล้วผมดูแล้ว
หมดยกห้านี่มั่นใจไหมนี่
ผมยังมั่นใจนะผมว่ากรรมการก็มองเหมือนผมนะ
ในหัว อ่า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 
ผมโดนสี่ยกนะมวยไม่มีอะไรเลย
อ๋อแต่ราคาราคาไป
เอ๊ะคู่ขี้กันเออแต่ราคาผมยังงงเลยราคาไปยังไงวะ
เออเออราคาวิ่ง
เราแทงแต่ละทีโอ้โห
เอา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 
แล้วโดนบัตรเรามองไปหลายรอบนะ
เอออ๋อจุดนี้ด้วยจุดนี้ด้วย
เออจุดนี้ด้วย
ที่ที่เข้าตากรรมการเอาละครับผมเอ้าฝากไปมวยหน่อยไอ้หนู
ครับ
ครับฝากตามด้วยครับ ก็พัฒนาไปทุกๆไฟ
อายุเท่าไหร่เนี่ย
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดนี้
อุ้ยอายุยังน้อยด้วยในหัว
ครับเออยังน้อยอยู่
เอาเอาเอา